สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับมาพบกับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ วันนี้ผมจะมี ข้อดีๆมานำเสนอในการขุด สระหรือว่าขุด ทั่วไปนะครับ คลิปนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมช่วยแชร์นะครับเพราะว่าเป็น สิ่งที่ดีต่อ ลูกค้าหรือว่าท่านที่กำลังจะหาข้อมูลในการขุดนะครับ อย่าลืมนะครับ แยกหน้าดินด้วยนะครับ ท่านใดที่กำลังจะขุดนะครับไม่ว่าจะว่าจ้างรถไหนนะครับอย่าลืมบอกด้วยนะครับบอกต่อๆกันด้วยนะครับ เพราะว่าการที่ เราถมหน้าดินทิ้งนี่เท่ากับเรา ทิ้ง ปุ๋ยไป เป็นร้อยตันพันตันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า เรามาดูกันว่าดินก้นบ่อมันเป็นยังไงนะครับนี่ลักษณะดิน แบบนี้นะครับจะไม่มีแร่ธาตุอะไรเลยนะครับถ้าเราไม่แยกหน้าดินไว้นะครับ ควรที่จะ แยกหน้าดินไว้นะครับ ท่านใดที่กำลังจะขุดนะครับอย่าลืมนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ นี่เลยนะครับทีมงานของเรานะครับ จะแยกหน้าดินไว้ต่างหากนะครับ แล้วก็จะ เอาดินหน้าดินนะครับมาโปะที่เราขุดก้นบ่อขึ้นมานะครับนี่ เห็นไหมครับ หน้าดินที่เรากองไว้นะครับเราทำการเคลียร์ดินที่เราขุดมาจากก้นบ่อให้ได้ก่อนนะครับแล้วเราก็ทำการ เอาหน้าดินนะครับโปะ ไว้ข้างบนนะครับเพื่อที่จะปลูกต้นไม้ และก็ หน้าดินจะมี แร่ธาตุสารอาหารอย่างดีนะครับ ถ้าไปกลบทิ้ง เท่ากับ ท่านจะเอาหาปุ๋ยมาบำรุงดินอีกเป็น อาจจะ เป็นหมื่นตันนะครับถ้าหลายไร่นะครับ <laughs> เพราะว่า ดินก้นบ่อไม่มีแร่ธาตุอะไรเลยนะครับดูแดงแป๊ดเลยนะครับนี่อย่างเช่นดินเหนียวแบบนี้นะครับ เรามองเห็นความสำคัญของลูกค้านะครับเราก็เลยนะครับ มาแยกหน้าดินให้นะครับ เพื่อ อ เป็นความสำคัญมากเลยนะครับสำหรับหน้าดินนะครับ ทางทีมงานของเรานะครับจะทำทุกที่นะครับเพื่อให้ ประโยชน์กับลูกค้าโดยที่ เบาภาระนะครับในการซื้อปุ๋ยมาปรับปรุงดินนะครับก็ช่วยกันนะครับช่วยกัน เขาเรียกว่า ส่งเสริมในการ ทำการโคโคกหนองนาที่ถูกวิธีนะครับ ไม่ว่าท่านใดนะครับที่กำลังจะทำหรือหาข้อมูลนะครับอย่าลืมอย่าลืมเป็นความปรารถนาดีนะครับ เป็นข้อมูลดีๆจากทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ หลายร้อยหลายพันหลายหมื่นคนที่ยังไม่ทราบนะครับก็นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บางคนบางท่านยังไม่รู้นะครับท่านจะ ถมปุ๋ยทิ้งเปล่าๆนะครับเป็นหมื่นเป็น เป็นแสนกิโลหรือว่าเป็นหลายตันนะครับ ผมเองก็ไม่ทราบอยู่กับพื้นที่นะครับ ตรงนี้เราจะลอกออกหมดเลยนะครับลอกเอาไปกองไว้ก่อนแล้วเราก็ทำการขุดดินจาก ก้นบ่อนะครับมาวางแล้วก็ค่อยเอา หน้าดินนะครับโปะข้างบนอีกทีนะครับเพื่อที่จะให้มีสารอาหารอยู่บ้างนะครับแล้วก็ต้นไม้จะฟื้นฟูได้ไวนะครับอย่างเช่น พวกหญ้าพวกอะไรก็จะ งอก ได้ดีนะครับ ไม่ว่าต้นไม้อะไรก็ตามนะครับนี่แหละครับสิ่งสำคัญของเรานะครับที่เราได้ เล็งเห็นนะครับความสำคัญของลูกค้านะครับก็ นะครับ อย่า ลืมนะครับอย่าลืมบอกนะครับว่าจ้างรถทั่วไปนะครับ เป็นความปรารถนาดีนะครับ อย่ามา โกรธผมนะครับรถทุกท่านนะครับรถแมคโครถ้าทำได้ก็ช่วยๆกันนะครับอันนี้คือเป็นความปรารถนาดีนะครับ ท่านก็จะได้มีงานทำไปด้วยนะครับ นะครับ ไม่ปิดบังนะครับถ้าเราจะทำนะครับทำดีนะครับก็ ช่วยกันนะครับคือการช่วยกันนะครับ ไม่มักง่ายนะครับขุด ขอให้แต่เสร็จอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับคือเป็นความปรารถนาดีจาก เราทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนานี่นะครับ คนขุดสุดหล่อของเรานะครับ ฝีมือดีนะครับ นี่ ขยันด้วยนะครับ ทำงานเนียบนะครับดูการขุดของน้องนะครับ นี่นะครับ ฝีมือมาก นี่นะครับเป็นบ่อรูปทรงปลาวาฬของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครีบนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ เพื่อนเพื่อนพี่ๆอีกหลายคนหลายท่านยังไม่รู้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ของท่านเองนะครับ ผมเองก็ได้แต่ บอกกล่าวให้ท่านได้ทราบนะครับว่าเพราะว่าเรา อยากให้ ได้ดีนะครับอยากให้เป็น อยากให้ทำทุกคนนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ของท่านเองนั่นแหละนะครับ เราก็เลยเอามานำเสนอนะครับ ผมเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับ ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากครับสวัสดี ครับผม นี่นะครับ